สวัสดีครับ วันนี้มาอีกหนึ่งคันครับกับ Ford Mustang แปลงทรงสปอร์ตครับ ในคอนเซปต์ 50 ปีครับ ครบรอบฉลอง 50 ปี Ford Mustang ครับ นี่ครับ แปลงทรงออกมาได้แบบนี้เลยครับ ตัวนี้เป็นหนังแท้ครับ ดำได้ขาวครับ หนังแท้เจาะรูตรงกลาง ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะฮะ มีพัดลมเป่าลมจากทางด้านในด้วยนะครับ ทั้งเบาะนั่งและเบาะพิงนะครับ แน่นอนครับ ระบบทุกอย่างก็ยังใช้ได้ปกติ ใส่ในรถแล้วมาชมกันครับว่าจะเป็นแบบไหนครับ ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ นี่ครับ สำหรับท่านที่ใช้ Ford Mustang อยู่นะครับ ก็น่าจะรู้ว่าเบาะทรงนี้เป็น เบาะทรงที่ Mustang ทำขึ้นเป็นพิเศษครับ โอกาสครบรอบฉลอง 50 ปีนะฮะ ร้านเบาะเรืองกิจเจริญพิษณุโลก จัดให้ครับ นี่ครับ ดูรายละเอียดดีเทลการตัดเย็บนะครับ แอร์แบ็กระบบปรับไฟฟ้านะฮะทุกอย่าง ยังอยู่ครบครับ นี่ครับ จบสวยๆอีกหนึ่งคันครับ ขอบคุณครับ